เมื่อคืนนะเมื่อคืนหนาวมากโอ้โหเมื่อคืนขอบคุณคนดูมากนะคะเมื่อคืนที่แม่ใหม่ไม่ได้ลงไปถ่ายรูปทำไมรู้ป่ะมันหนาวมากอะ หนาวจนเราไม่อยากเดินไปไหนเลยนั่งดูลิเกแล้วก็นั่งห่มผ้าอย่างนั้นค่ะ คืนนี้ว่าจะไปชมหน้าเวทีเก้าอี้200ราคาเดียวหรือคะ เห็นเขาว่าราคาเดียวค่ะ นะ เราถ้าเราไปอ่ะเราก็มองว่าเออไปทำบุญกับวัดอะไร <laughs> นะคะ เดี๋ยวดึกๆเขาอาจจะลดก็ได้เมื่อคืนก็ยังลดราคาเลย นะคะพอลดราคาคนเข้าเยอะเราเข้าใจแหละ นะคะเราก็นึกว่าเราทำบุญกับทางวัดแล้วกันนะ ใช่อะเมื่อคืนหนาวมากโอ้ยหนาวถึงหนาวมากอะ เมื่อคืนตั้งอายุมาเมื่อคืนหนาวที่สุดเลย ลมโหยลมเย็นเย็นเจี๊ยบอะค่ะมันไม่ได้เย็นธรรมดาเย็นเจี๊ยบขอบคุณสองใบแดงแรกนะคะมาช่วยกันหน่อยอีกนิดเดียว ช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย เมื่อวานได้มา3ไม่ใช่30ใบนะคะ3ใบ <laughs> เมื่อวานได้มา3ใบ โคราชลมแรงโคราชหนาวมากเชื่อเลยเพราะเคยไปแสดงตอน เมื่อปลายปีที่แล้วหนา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 วจริง สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าแม่น้องนิ้ง นิวเยียน้ำเหนือ สวัสดีนะจ๊ะ ได้2ใบแล้วได้2ใบแล้วชาชาชา ผู้ใดเป็นแฟนของเจ้าตอนนี้ยังสาวยังโสดอยู่เลย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อเสียงน้ำใดบ้านน้องอยู่ไกลไหม คืนนี้เราจะได้ฟังเพลงนี้ ก็เพิ่งเจอผู้ชายใจง่ายรักได้แลกพบกลางลูกกลางทาง พี่เป็นคนไทย ที่ใจรักเดียวแน่นอน กลัวพี่จรทอนสมัครเกรงว่ารักแล้วก็จืดจาง บ้านน้องป่าสูงพี่เดอจะสู้ ช่วยทาทางจะล้างพองภัยให้เป็นกระทงสวัสดีคุณสาสาค่ะสวัสดีแม่อรสาจ้าสวัสดีจ้า เย็นนี้เตรียมทำกับข้าวกับปลากันแล้วหรือยังเดี๋ยวต้องดูลิเกกันนะจ๊ะ วันนี้ได้เรื่องกินกาสลองค่ะสวัสดีคุณรัตค่ะ จะล้างพงไพให้เป็นกระท่อมของหอแม่นางแมวเผาหมูเซอ คืนนี้ได้ฟังเพลงนี้กันนะคะ พี่